อาชีพโคนมเป็นอาชีพพระราชทานที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบันทรงริเริ่มและส่งเสริมให้ประสบนิกรของพระองค์ได้มีอาชีพที่ยั่งยืนเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างมีศักดิ์ศรีเริ่มจากพระองค์ท่านเสด็จเยือนประเทศเดนมาร์กในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ทรงสนพระทัยอาชีพโคนมจะมีคุณประโยชน์ต่อเกษตรกรและผู้บริโภคในประเทศไทยจึงมีการลงนามในความร่วมมือไทยกับเดนมาร์กในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยเดนมาร์กช่วยด้านเงินทุนพ่อโคแม่โควิชาการรวมทั้งส่งคนไทยไปฝึกอบรมที่เดนมาร์กต่อมามีการเปิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมเกษตรกรเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่อำเภอมวกเหล็กในนามองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือเรียกย่อๆว่า อสค
มวกเหล็กเมืองงามมีฟาร์มหัวนม
เมื่อก่อนนี่ ในเขตดงพญาเย็นเป็นทุ่งโล่ง พระองค์ท่านคงจะคิดว่าต่อไปถ้าขืนปล่อยให้ พื้นที่เขตนี้โล่งก็จะเป็นทะเลทราย ก็คิดว่าอยากให้เกษตรกรไทยผู้ยากจนเนี่ยประกอบอาชีพเลี้ยงโคนม เพื่อเสริมความอุดมสมบูรณ์จากมูลสัตว์ให้กับแผ่นดิน เพื่อให้เกษตรกรที่นี่มีอาชีพการเกษตรแบบยั่งยืน หลายชาติเขาบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่เหมาะสำหรับการเลี้ยงโคนม คนไทยควรจะปลูกข้าวขายข้าวไปซื้อนมจากยุโรปมากินดีกว่า หลายชาติเขาสบประมาทว่าคนไทยไม่สามารถเลี้ยงโคนมได้ ปัจจุบันนี้เราพิสูจน์ได้ว่าคนไทยเลี้ยงวัวนมได้ ประสบความสำเร็จครับ
เมื่อองค์กรเริ่มโตขึ้นจึงพร้อมใจกันจดทะเบียนเป็นรูปแบบสหกรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ภายใต้ชื่อสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมนิคมมวกเหล็กจำกัด
ให้ใจฉันลอยน้ำมา เพื่อรวมหัวใจ สองเราเป็นฝั่งเป็นฟ้าสุขสันต์เที่ยวงาน
ปัจจุบันสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดประกอบด้วยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆจำนวน สิบห้า คน เช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งด้วยความกระปรี้กระเปร่าอาจจะดูภาพที่เร่งรีบแต่รีบง่ายและอาจจะเป็นอยู่เช่นนี้ทุกวัน เพราะนี่คือวิถีชีวิตและอาชีพแห่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมแม้ว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะเป็นอาชีพใหม่ของคนไทยแต่เป็นอาชีพที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเกษตรกรเพราะนั่นเป็นอาชีพพระราชทานการเลี้ยงโคนมเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินทางการเกษตรประเภทหนึ่งที่เกษตรกรสามารถอยู่ได้แต่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จได้ทุกรายขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ดูแลความอดทนจะต้องมีวิสัยทัศน์การเรียนรู้และพัฒนาความรู้อยู่เสมอและที่สำคัญเป็นงานที่ไม่มีวันหยุดไม่มีฤดูกาลต้องทำงานทุกวันแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นงานที่มีรายได้ทุกวันเช่นกัน สภาพพื้นที่ในเขตอำเภอมวกเหล็กเป็นพื้นที่เนินเขาประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอาชีพเลี้ยงโคนมนับเป็นอาชีพใหม่และเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรเริ่มจากการซื้อแม่โคมาเลี้ยงเพียงไม่กี่ตัวขยับขยายออกไปเป็นรูปแบบฟาร์มได้รับการดูแลและให้ความรู้จากคณะสัตวแพทย์และนักวิชาการด้านการเกษตรทำให้การเลี้ยงโคนมเป็นไปด้วยดีการเลี้ยงโคนมที่เริ่มจากการเป็นธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนำมาซึ่งรายได้และพัฒนามาสู่การจับกลุ่มเป็นศูนย์รวมน้ำนมดิบภายใต้กฎกติกาที่ได้ร่วมกันสร้างเพื่อขยายตลาดน้ำนมดิบและสร้างอำนาจต่อรองในการกระจายน้ำนมดิบไปยังที่ต่างๆจากรากฐานของชุมชนที่มีอยู่เดิมความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรความปรารถนาดีที่มีต่อกันทำให้สมาชิกของกลุ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนบ้านกันที่หันมาประกอบอาชีพเหมือนกันเข้าใจและศึกษาปัญหาความรู้ไปพร้อมๆกัน โดยมีธุรกิจ หก ธุรกิจประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อ จัดหาเงินทุนมาให้สมาชิกกู้เพื่อนำเงินทุนไปต่อเติมโรงเรือนคอนกรีตคอกพักโค รวมทั้งซื้อแม่โคเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำนมดิบ สอง ธุรกิจจัดหาสินค้าจำหน่ายบริการ เช่น จัดหาวัตถุดิบอาหารสัตว์ จัดหาอุปกรณ์การเกษตร บริการสถานีจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง จัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นต้น สาม ธุรกิจรวบรวมผลผลิตน้ำนมดิบได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี และเป็นศูนย์รับน้ำนมดิบแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปัจจุบันรวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิกของสหกรณ์ส่งไปยังโรงงานต่างๆ และโรงงานผลิตนมพร้อมดื่มพาสเจอไรส์ของสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดเอง
กับผมในฐานะตัวแทนบริษัท ฟีดแลนด์ฟู้ดโฟร์โมสประเทศไทยจำกัดมหาชนก็ใคร่ขอแสดงความยินดีอีกก้าวหนึ่งของทางสหกรณ์นะฮะ ตลอดเวลาที่ที่ผ่านมาในการร่วมกันงานระหว่างทางสหกรณ์กับทางบริษัท เป็นไปด้วยดีสิ่งที่ทางสหกรณ์เป็นอยู่ณวันนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่เป็นเพราะว่าการที่ทางสหกรณ์ มีคณะกรรมการดำเนินงานที่มีวิสัยทัศน์ มองเห็นการไกล ประกอบกับมีทีมงานที่เข้มแข็ง ทำให้ทางสหกรณ์นี้ก้าวหน้าโดยตลอด แล้วก็ทางบริษัทก็ยินดีที่จะรับซื้ออย่างต่อเนื่อง เนื่องจากทางสหกรณ์โคนมมวกเหล็กเป็นผู้ผลิตน้ำนมดิบที่มีคุณภาพซึ่งทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะผลิตน้ำนมสู่ผู้บริโภคที่ดีได้
มวกเหล็กเมืองงามมีฟาร์มงัวนม เมือง
สี่ ธุรกิจส่งเสริมและเผยแพร่การเกษตร สหกรณ์มีทีมงานนายสัตวแพทย์ที่ชำนาญการ พร้อมด้วยทีมงานที่มีประสิทธิภาพ เพียงสมาชิกโทรแจ้ง หรือส่งจดหมายน้อยมาพร้อมกับถังนม ทีมงานจะออกไปให้บริการให้กับสมาชิกในทันที พร้อมด้วยยาเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพไว้บริการให้กับสมาชิก ห้า ธุรกิจโรงงานผลิตอาหารสัตว์สำเร็จรูปชนิดเม็ดและชนิดผงพร้อมแร่ธาตุโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปัจจุบันการเติบโตของตลาดอาหารสัตว์ของสหกรณ์ได้ขยายไปไกลทั่วประเทศไม่เพียงแต่สมาชิกของสหกรณ์เท่านั้นทีมงานการตลาดได้ขยายเครือข่ายเชื่อมโยงธุรกิจไปยังสหกรณ์ต่างๆได้เข้ามาใช้บริการอาหารสัตว์ของสหกรณ์โคนมมวกเหล็กเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้สหกรณ์ต้องเพิ่มปริมาณการผลิตที่เพิ่มมากขึ้น
ฟ้าสว่าง ส่องทางหนุ่มสาว
และ หก ธุรกิจโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่ม ระบบพาสเจอไรส์ขนาดกำลังการผลิต สอง ตันต่อชั่วโมง เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของสหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขามวกเหล็ก เป็นการต่อยอดธุรกิจโดยมุ่งเน้นไปที่นมโรงเรียนเป็นหลัก ปัจจุบันทำการตลาดวันละ สิบห้า ตัน ผลิตและส่งให้กับโรงเรียนต่างๆ พร้อมทั้งต่อยอดธุรกิจในเชิงการพาณิชย์ในการทำร้านกาแฟนมสด ไอศครีม และผลิตภัณฑ์นมอินทรีย์รสชาติต่างๆ
ตอนนี้ภาวะของนมที่สอนมวกเหล็กจะล้นช่วง ปิดเทอมครับทับเทอมและก็เทอมใหญ่ครับคือทุกวันเนี่ยชาวบ้านผลิตนมเช้านมเย็นทุกวันครับ แต่นม คนคนกินนมไม่กินทุกวันนะแต่ถ้าจะแก้ปัญหาได้ที่ จุดๆก็ให้นมโรงเรียนที่เด็กกินทุกวันนะฮะขยายจากสองร้อยวันนะกินสามร้อยหกสิบห้าวันเลยครับ ปัญหานมจะขายได้ดีแล้วนมตลาดจะต้องการอีกเยอะครับ
ปัจจุบันสหกรณ์ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลภายนอก สถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆที่สนใจในการดำเนินธุรกิจ สหกรณ์โคนมมวกเหล็กจำกัดยังไม่หยุดที่จะพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์โดยคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ มีแนวความคิดที่จะต่อยอดธุรกิจโรงงานผลิตนมพาสเจอไรส์ไปสู่โรงงานผลิตนม ยู เอช ที เพื่อการเจริญเติบโตของสหกรณ์และพี่น้องสมาชิกทุกคน ดังสโลแกนก้าวหน้าก้าวไกล ก้าวสู่ความเจริญแบบยั่งยืน
มวกเหล็กเมืองงามมีฟาร์มงัวนม เมืองที่คนนิยม บีบนมแล้วได้สตังค์ มวกเหล็กนมดีกะรีดังเขาใหญ่ไม่คลายมนต์ขลังฟ้าดินเสกสร้างสายทานสดใส มวกเหล็กเบิกบานทุ่งทานตะวันอุโมงค์ต้นไม้ตำนานองุ่นสายพันธุ์ช่ำหวานชิมวายเพลินเล่นน้ำตก ฟังเสียงนกร้องก้องไพร เจ็ดสาวน้อยเจ้าลอยลงไหล โหดำแบกไว้